หมายชีบะเนี่คขึ้นมาว่ายืนเลยโตเะรถขอแส้ีทุกคนด้วยนะครับนี่คือผมคิวเคในเกมไมค์คา f t เป็นอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กับโคโลเคโรจ้า เนนะครับผมวันนี้นะฮะเราพาโคโรมาเล่นไมค์ครับมินิเกมกันนะครับผมซึ่งมินิเกมในวันนี้ก็คือปาร์ตี้เกมนั่นเองนะครับโคโรยังไม่เคยเล่นแล้วบอกเลยว่าโคโรก็ยังเล่นไมค์ครับไม่ค่อยเกิงนะก<ช>็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมบางทีโคโรก็อาจจะแบบเล่นไม่ค่อยได้อะไรอย่างงี้ก็จะมีการสอนเล่นนิดน,นิดหน่อยๆนอ่อะคือพาไปเล่นมาแล้วรอบนึงแหละแต่ว่า<อ>มินิเกมอันนี้มันมันมีหลายอันไงก<อ>็แบบว่า กลัวจะเล่นได้ไม่ครบนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าปลากลัวโคโเล่นไม่ได้ครับอันนี้คือบอกทุกคนไว้ก่อนเลยโอเคมามาปาร์ตี้เกมกันนะคับ่็คืออันนี้รึเปน่ายเย้นี่โอเคเดี๋ยวรอห้องเต็มก่อนนะครับแล้วเกมก็เจะเริ่มเมยาง้เหรอถ้าเธอเขาตกหลุม้าเขาตกหลุมหลุมอะไรครับตกหลุมหลุมเฉย โอ้ยนุ้ยจะเล่นตกลงหลังออเอาฮุ้ยอันนี้สงองคนรอเวลาเล่นยังไงเล่นยังไงเ,เกมมินิเกมขี่ไก่นะผมยังไงขี่ไก่ป้าใช่ขี่ไก่ตอนนี้เป็นกบขี่ไก่กบขี่กไก่โอ้ยทีโอเลวโอ้ยโอ้ย,อยมีแต่คนเก่งว่ะห้องนี้มีแต่คนเก่งว่ะนุ้ยน,น,น,นําไปดูกันหมดแล้วอะโอ้ยยังไม่ไปไหนเลยโอ้ยคนเร็ว เขาเร็วกันมากเขาเร็วกันมากคุณรู้เขาเขตาขตามเขาตามคนนั้นไม่ทันเลยอุ้ยเขาหลุดแล้วเขาลุดวงโคจรเนี่ยเขาอ,อยู่ที่สามเธอจะบอกว่าเธอลุตแต่เขา <c oughs> ขอ,อะเขาอะอะไรครุณรู้เขาไม่เหนื่อยเลยเลยไม่เห็นใครเลยโอ้ยผมกลายเป็นที่สี่แล้วคุณรู้ไม่ได้พลังอย่างยาก โอ้ลูดโอ้เขาตามอีคนนึงอยู่อ่ะมีคนเข้าเซตเสรแล้วหนึ่งสู้ๆนะคนลูกจะเป็นตัวแทนของหมู่บ้านนะโอ้เขารู้ดีเขาแพ้แล้วแหลยโอ้เข้าตามที่สามไม่ทันแล้วเจาเป็นตัวแทนของหมู่บ้านนะเธอทำให้ดีสิเขาเข้าไปแล้วอ่ะไม่ทันนะเขาอยู่ที่สี่เฮ้ยอันนี้ เขายังไม่อ้วนเลยโคโลดูดูว่าโคโลอยู่สีอะไรเห็นไหมมันจะมีขนแก่สีนะโคโลแค่ยิงธนูใส่บล็อกข้างบนอะที่เป็นสีของตัวเองอะโอเคโอเคเรารู้สึกว่าเสียงไม่ค่ะคนดังเกินไปว่ะครับมันจะไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงโคโลว่ะเดี๋ยวคลิกขวาค้างไงคะแล้วก็ยิงมันจะมันจะโค้งนิดนึงอะโคโลต้องยิงแบบว่าไกะๆนิดนึงไม่ได้เพราะคนนั้นมันไปเร็วเดี๋ยวเฮ้ยแล้วทำไมเขายิงไม่โดนเลยอะ โอ้ยเขาไม่ติดอัานนาอีกแล้ว่ห้ยัยงช้าเขายิงไม่ตรงเลยอะโอ้ยเขาเขาไม่มีสักดาวหนึ่งเขาก็ไม่มีคนรู้อันนี้คือปลาสีปลาไข่คิกขวาค้างแล้วปลาไอ้คิกคิกรัวคิคค้างก็ได้แต่คิกัวเร็วกว่าปลาให้มันเป็นแบบว่าสีของเราเองอะแต่ว่ามันน่า,าจะเป็นสีเหลืองไหทางขวาไงาบล็อกทางขวา เราก็แค่ปลาให้มันแบบกินที่ชาวบ้านเราต้องปลาแบบสูงๆหน่อยนะแบบปลามันจะย้อยอ่ะต้องแบบว่าฉลาดปลาหน่อยว่าแบบว่าเห็นคนอื่นแบบเขาปลาตรงนั้นอยู่เราก็ไม่ปาอีกที่หนึ่งอุ้ยคนอื่นมันแบบว่าไอ้นี่มันนำเขาอ่ะอุ้ยชิมหายแล้วเขาใส่อะไรอ่ะโอ้เขาไม่ติดเลยอ,ะอ่ะเหมือนมันน่าจะมองเห็นของตัวเองเป็นสีเหลืองนะอุ้ยเขาย<อ>ังไม่ได้สัาดาวนึงอ่ะชิมหายแล้วไม่ได้เหมือนกันเสียหน้าหมดอันนี้ขี่อะไรขี้หมูหรอ ใช่คีหมูค <establishing> ือถ้าเราหันหน้าไปทางไหนหมูจะเดินไปทางนั้นแนะนําว่าเราเอาหน้าซุกรัวตจวเองไว้ก่อนแบบว่าให้คนอื่นมาฆ่ากันไปก่อนแล้วค่อยมาฆ่ากันดีเฮ้ยคนนี้มาฆ่าเราไม่ไม่ไ่อย่ามาทําร้ายเราโอ้ยโอ้ยเราจะตายเราจะตายเราโดนโอ้ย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 เ้อเขาโดนโคโรค่ะเหรอไม่ใช่เขาโดนหมูค่ะรูก็เะค่ะ โอ้ยเขาเพเลย啊คนรู้ยังงงแบบคนรู้ไม่แตคนรู้ได้ดาวมากกว่าพี่นี่ทุกคนพี่อับอายไข่ขี้หน้าไม่แต่คนรู้ตีท็อปสามวัเนี่ยคนรู้ได้ดาวแล้วคนรูคนรู้ที่สองคนรู้ที่สองกับที่หนึ่งคนรู้ฆ่าใครได้รู้ไ่ะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคนรู้ตีคนอื่นอีคนไม่โดนเลยอ่ะ ถ้าเวลาหมดมันจะแบบเลื่อนรถเรื่อยๆนะคนโล่โคโลต้องยิบต่อเรื่องเขาแล้วเออเรื่องคนโลน้อยกว่าโคโล่เล่นส่งดาวแล้วว่ายังสูนดาวอยู่เลยไม่นะเอาอ้ยตกหมูคือแบบว่ามาสอนคนเล่นไม่เป็นละเพ็ที่คืออับอายมากเลยนะอันนี้ตกหมูโคโลเล่นเป็นแล้วเคยสอนแล้วนะทุกคน แต่ตรงหมูเนี่ยคือต่อให้เล่นเป็นแบบมันก็ยากอยู่ดีครับคือหมูมันไม่ค่อยมาทุกคนก็แบบว่าเป็นมินิเกมที่พี่ไม่ชอบที่สุดแหละเพราะมันแบบมันตกแล้วหมูมันไม่ค่อยเข้าอ่ะไม่ได้หนึ่งอันเขาไม่เห็นได้เลยอ่ะคนอื่นเขาไปแบบสามอันแล้วอุ้ยได้สองอันแล้วสามอันแล้วอุ้ยโอ๋ยเนาะสี่อันแล้วอุ้ยได้แตนี้มาว่ะเด้แตนตกหมู ที่กว่าใส่หมูครับแล้วก็แบบกระโดดถอยหลังแล้วค่อยดึงอ่ะมันถึงจะแบบไอ้นี่ยมันถึงจะมาไม่งั้นมันแบบไม่มามันต้องมาอยู่ข้างบนฝั่งเลยใช่ปะเออไม่มันต้องมาลงรูของเราเห็นไหมมันจะมีรูอยู่ใต้เราเห็นไหมอุ้ยโดนเสงชิปหายโดนเสงโอ้ในหนึ่งตัวแล้วรีดใจด้วยคุณโล เอ้ทำไมมันไม่เข้า,าอ่ะโอ้ไม่ทานได้สามดาวเอ้ยได้หนึ่งดาวโหจริงเลยอ้ยอันนี้อันนี้คนอเห็นอาแสงสีเหลืองข้างบนแหม,หมเราต้องแบบวิ่งผ่าเขาวงกดเข้าไปตรงแสงสีเหลืองให้ได้โอเคอ่ากด f 5มันจะมองง่ายกว่านะนี่เป็นคำแนะนำแต่ว่าก็ใช่ว่ามันจะผ่านง่ายๆ เฮ้ยมีคนผ่านแล้วอ๋อมีคนตายเฮ้มีคนผ่านแล้วอันนีม้มีคนผ่านแล้วอุนน้ยโอ๊ยโอ๊ยเขาโดนตบตีอุย้ยทำไมเขา่ากันแล้วอ่ะโอ้ยโ,โ,โ,โดนในมุมฆ่าอาชิบหายตายเขาแพ้แน่เลยเขโรโลใจยังคเขายังไม่ตายคเขาอ,อยู่ไหนวะเนี่ย วิวคนละได้ดาวแน่เลยอ่ะ oh. เป็นไงคนโูไม่สามดาวอิวอันนี้คนละอันนี้คนลต้องมองข้างบนฟ้าไม่จะมีแท่นตกลงมาแล้วก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าแท่นมันจะกินพื้นลงไปด้วยนะถ้าไม่โดนเราอะถ้าเราตกลงไปหรือโดนแท่งทับหัวก็คือตายยากยากอันนี้เขาไม่ค่อยถนัดเหมือนกัน <laughs> ว่ดเสียวว่ดเสียวจะจัดอ่ะว่ดเสียวเกินอ่ะเต็งงเต็งเต็งเต็งเตเต้าขาล่วงไปแล้วคนลดล่วงค่ะมุงอล้วล่วงเออล่วงคนลดล่วงเรไปแล้วค่ะมุงเฮ้ยเขายังอยู่เขายังอยู่คนลดดูให้หน่อยเหลือกี่คนเหลือสองคนเฮ้ยเหลือเขาก็อีกคนหนึ่งเหรอ อีก้าวน่งอีกก้านึ่งเฮ้คนเราจะให้เขาตกไปตายใช่ไหมก้าวหนึ่งเดินตรงไปตรงไปไม่มีอะไรจริงๆไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางขวาก็ได้เขาว่าเสียวฮามุงเขาว่าเสียวฮามุ้งเขาว่าเสียวฮามุงเขาว่าเสียวฮามุ้งคนเราอยากแกล้งเขาทีนี้เขาก็ครวญเลยเขาว่าเสียวฮามุง ไปข้างหน้าเลยมาค่าค่ะค่ไรเธอไม่รู้เดินไปข้างหน้าหน่อยเธอเดินไปข้างหน้าอีกก้าวนึ่งเฮ้ยเธอเดินไปข้างหน้าเลยยังไงเธอก็ตายแล้วจ้ะโอ้ยอยแกใส่เธอมากเลยอ่ะยได้สี่ดาวเท่าโคโลแล้วอ๋อโคโลอันนี้คือโคโลต้องตีคนอื่นให้กระเด็นออกจากพื้นที่สีแดงเราต้องอยู่พื้นที่สีแดงให้ได้นานที่สุด เขาจะนับแต้มตามเวลาที่เราอยู่ในพื้นที่สีแดงทำง่ายคือเราต้องขัดขวางไม่ให้คนอื่นอยู่บนนี้นานเขากระด็นเขากระด็นใช่ใช่ใช่เขาก็ะเด็นเขาก็ะเด็นเฮ้ยโดนล้มหลังโดนตลบเราต้องตีคนที่ได้ที่หนึ่งมันจะมีชื่อคะแนนอยู่ทางขวาไอ้ไดโนคนที่ชื่อไดโนบนที่หนึ่งอยู่ไดโนไดโนให้มันอยู่ให้มันอยู่ไดโนกับอดัมไดโนอดัม QNT ไดโนอดัม QNT นี่ไอ้อดัมอดัมคือตัวลายลาย ลาสีลุ้งเ้ยอ้นั่ตีวีเอเอเอมอนอเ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 คเอเมเอเอเอไอเอเอเะเอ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 ม่เอเอเอเัเนเ่ยอม่เอเอเนเอเเอเออเอเออเอเเอเเอเอเเอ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 อเอเเอ่เอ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 เเอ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 เเอเอเอเเอเอเอเยเเเออเเออ อย่างน้อยจากสีของคนเคยเล่นมรากนก็ยังได้อยู่แต่ว่าสูงเกือบเท่ากันเนี่ยมาขออีกหนึ่งรอบโคโลขอ,อีกหนึ่งรอบ<ข>อันนี้เดี๋ยวดเดี๋ยวเขาเอาแบบคะแนนดีๆดให้ดูเลยลองว่าวิ้อันนี้อันนี้อ๋อนูกว่าดันเนี่ยเขาวงกดเมื่อกี้มันว้าไปเขาวงกดอันนี้คือมันจะมีแท่นไม้อย,อยู่ข้างบนน่ะให้เราไปเอบใต้แท่นไม้นั้นเห็นไหมจะมีแช่แท่นไม้โผล่ขึ้นมาเราต้องแอบให้ทัน เดี๋ยวมันจะไม่งั้นอนะ่ะหิมะจะตกใส่หัวแล้วตายจริงๆมันอาจจะคิดว่าเป็นลูกเข็บก็ได้ถ้าเราหลบไม่ทันอาจจะโดนลูกเข็บใส่หัวตายประมาณนี้เราก็ถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะตีคนอื่นได้แต่ตอนนี้ยังตีไม่ได้ตอนนี้แค่หลบไปก่อนวโลเข้าใจใช่ไหมใช่นี่ต้องรีบเข้ามาอยู่ใต้ไม้ให้ได้ทำไมรร้สึกอ้ยอันนี้เหมือนแบบแต่งตัวแบบเป็นทหารอึ๊บ๊ตรงเขาตรงเขาใกล้ๆมี้ันโล โอ้โหคไม่ทันมันต้องวิ่งมันต้องวิ่งเอ้ยเขาติดท็อปสามแล้วเฮ้ยเอ๊ยทันเว้ยเฮ้ยเกือบไม่ทันประกอบโดนแล้วทันอยู่ชันอยู่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหใกล้ๆคิวดิยิวเลยโอ้ยมาตีกันได้แล้วมาตีกันได้แล้ว เขาได้ที่เรงเฮ้ออุ้ยอันนี้ป้าไข่นี่ไม่ต้องสอนอะไรเขาอย่างเดีเขาได้หนึ่งดาวแล้วนะคนรออคู้เขาหาขี้โกงอะไรขี้โกงอะไรหรอฮิวจุ์รีบป๋ารีบป๋ารีบป๋าอย่าไปแย่งพื้นที่กับใครเขาต้องปาพื้นที่ที่ไม่มีคนอื่นป๊บมันตรงได้มันตรงได้ไ<ห>ม,ไดมุมซ้ายมุมขวามุมล่างตรงกลางมุมขวามุมขวาบนสี่ใครก็ไม่รู้เขาได้ที่สามว่ะ โลได้ไหมไม่ได้อ,อันนี้คือเหมือนแบบว่างูกินหางอะ่ะห้ามกินหางตัวเองเราห้ามไปกินหางคนอื่นแค่นี้เลยหันหน้าไปทางไหนวิ่งไปทางนั้นมันจะดิบดิบนิดนึงคุโล่สีอะไรอะ่ะคุยสีส้มคุณไมจะมีคนมาตัดนะคุณโล่คุณโ,โล่ระวังนะ เฮ้ยคนละทำแบบนี้คนละขวางทางเขาอยู่้คนละเขาวิ่งขวางทางเราเราวิ่งวงนอกก็ได้เหมือนสีน้ำเงินมันจะวิ่งดูอู้คนละเขาขอโทษโอ้โหค่าเราอีกแล้วอะ่ะเราจะวิ่งหลบแล้วมันหลบไม่ทันนะเขาขอโทษเขาขอโทษเพราะทำไมมันวิ่งได้อะ่ะอ่ะชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว,ลวเออโดนหาจี่อีกตาย เขาแพ้ไายตัวเองทำไมสีเขียวมันวิ่งได้วิ่งไม่ได้เขาแพ้ไายตัวเองอันนี้ปลากลัวมีคำว่าสีแดงเขามีสีดดงแล้วคนรู้เราบอกเลยว่าไม่ไหวเขาแบบเสียนเป็นบางทีอ่ะบางทีเขาก็ไม่เสียนอ๋อเนาะฮึบปึ๊บฮึบเฮ้ยที่หนึ่ง คะ <laughs> แนโน,โนพลิกโ,นโ,นโอ้ยด่านโน,น,นี้ยังง่ายนะเขาว่าอีกด่านหนึ่งอะยากมันมีอีกด่านหนึ่งเขาล้อย,อยู่ไหนวะเนี่ยอังที่เริ่มต้นอยู่เลยอู้มีคนเข้าชมล้วเฮ้ยเขาพลิกกลับมาเป็นที่หนึ่งแล้วฮั่นหลฮัลโหลใช่เขาด้ดาวนี่้วนะเธอบอกเขาว่าเฮ้ย,เ,ยเก่งแล้วเก่งแล้วอันนี้บาสุก,ก้าน้าสอนโคโลไปแล้วนะทุกคนพี่ไม่ต้องสอนแล้ว ต้องยิงคนนี้ไอตัวสีลุงนุ๊มันคือที่สองต้องฆ่ามันยังไม่ได้เต้มเลยรู้ทุกคนตได้เต้มแล้วเรายังไม่ได้เต้มเลยอ้วตายเมื่อกี้เราไม่ไู้เหมือนแต่ว่าเราทำใครตายตาหัวขาขา <c oughs> จรริงเห <c oughs> ยว ใช่ใช่ๆช้าเราก็ยิงเลยโคโล่ลังแบบว่ามีศึกต่อสู้ดูเดือดอยู่โคโล่เขาได้ไงเนี่ยได้หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มเฮ้ยเขาเห็นนะไอ้เขียวไอ้เขียวตายอ่ะเขาได้ที่สามป่ะเขาได้หนึ่งแต้ม เขาได้ฆ่าเธอแล้วอันนี้คือต้องมองมันจะมีปืนใหญ่บินลงมาลูกกระสุนปืนใหญ่ต้องหลบให้ได้แค่นั้นแหละแล้วก็ห้ามตกน้ำเาาราต้องแบบคอยดูให้ดีเจมมามีทริคอยู่นะมันยืนริมริมม,มุมมุมมันจะโอ,อกาสรอสูงไม่แต่ทำไมแต่ะละคนเขายืนนิ่งกันจังเลยะหมาชิบะนี่คือแบบว่ายืนแบบที <laughs> ่ ก็ะรถตายต่อหน้าต่อตามอาชิบพตายตามเอออุ้ยลาก่นเฮ้ยเฮ้ยไม่เกือบปล่อยให้คนนี้ตายเยี่ยมเขาเขาติดท็อปเขาติดท็อปแล้วติดท็อปแล้วเขอขอทางเสียได้ไหมทางเสียว่าอู้ที่หนึ่งอยากกินเค้กสิ แล้วสุดท้ายเป็นด่านคราฟของระหว่างบางทีม่มันจะบั็กแบบว่าไม่ขึ้นสูตรให้เช่นของเรานี่แหละตอนเนี้มันไม่ขึ้นสูตรให้เป็นขวานไอรอนไม่รู้ทําไมเหมือนกันขวานไอรอนอลืมเผาไอรอนมันลืมเผาไอรอนคราฟเขาไม่ขึ้นสูตรให้เขาต้องแบบว่าระลึกชาติเราเองหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าไอรอนมาคราฟบวกไอรอนโอเค ปึ๊บปึ๊บข้ามบ่ไอรอนปั๊บเฮ้ยลุดคลิกผิดโอเคได้มาแล้วเฮ้ยได้สองแต้มต่อไปเป็นบันไดเชี่ยบบันไดข้ามยังไงวะลืมอ่ะบันไดไอรอนข้ามยังไงเนี่ยเขายังไม่ได้เรื่องเลยสักอย่างบันได้ไอรอนข้ามไม่เป็นน่ะชิบหายแล้วอ๋อไดแล้วไดแล้วยังไงตอนนี้บอกวะยังบอกวะไม่ใช่ข้ามไงอ่ะ ไม่มันขับเลยอะเอาแล้วทุกคนเป็นกำลังใจให้โอเคโอเคด้วยนะคะโอเคโอเคไม่รอดแล้วเฮ้ยมันแอนแล้วมันคับยังไงอ่ะคุณโร้คุณโรลูปะเอาไปรอดโอ้แพ้เลยอ่ะของเรามันบั๊กอ่ะหวยได้ที่สองเลยจบแล้วเขาลืมหนึ่งดาวนะจ๊ะเขาได้สิบอีกดาวนะจ๊ะเขาบอกว่าเขาอ่ะให้ดาวจากดาวกว่านเขาได้แล้วหนึ่งดาวนะเออเก่งมากเริงไหม อืมสุดยอดไปเลยคนร้อนสุดยอดเห็นไหมคันนี้เขาบอกเลยว่าเขาจะได้เอาจริงได้เต็มเยอะเเงี้ยถ้าอันสุดท้ายไม่บั๊กนะน่าจะได้อีกอะแต่ว่าไอ้บันไดนี่คือเขาลืมจริงมันบั๊กยังไงไอ้มันคับยังไงบั๊กมันนี่อะไรโอเคครับผมวันนี้ก็พาคนร้มาเล่นเท่านี้ละกันนะครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วย บอกจากชาวไทยเลยนะใครอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้นะคะอย่างตาทหารแล้วก็แล้วแอบมาเดาใช่ไหมว่าเราเป็นใครน้องไม่บอกหราเลยเราเป็นกบมาจากดินแดนกบเราเป็นกบเธอเป็นกบมาจากดาวคีโรนไม่ใช่เราไม่ใช่ตาดาวปัดแวะเราใช่มนุษย์ต่างดาวว้าวมันุษย์แต่ดาวชาวคีโูนเป็นคีโูนเเออคือโอเคไปแล้วบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายจ้า